สวัสดีชาววันอังคารมาบอกดวงค่ะ สัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมกราคม 2565 คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Devil ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 15 ค่ะ นี่คือไพ่ซาตานหรือว่ากิเลสมนุษย์ค่ะ ความหมายแบบทั่วไป เป็นช่วงลุ่มหลงอะไรบางอย่าง อารมณ์ด้านลบนะคะ และมีความสุดโต่งเกินไปในทุกเรื่องค่ะ มีความผูกพันอย่างรุนแรงจนเกิดผลร้ายนะคะ เป็นช่วงลุ่มหลงมัวเมาในกิเลส รักโลภโกรธหลง อยากมีอยากได้อยากเป็น และก็ไม่อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากเป็น นี่คืออาการของกิเลสของมนุษย์ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ฟังคำทำนาย ด้านสุขภาพค่ะ สำหรับคนวันอังคารนะคะ เป็นช่วงที่ขาดการดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ปล่อยทุกอย่างไปตามอารมณ์ ในบางคนคุณอาจมีปัญหาสุขภาพร่างกาย ทรุดโทรมเศร้าหมอง เพราะความเครียด หรือผิดหวัง หรือเพราะการดื่มกินเที่ยวมากเกินไป หรือทำงานมากเกินไปค่ะ แก้ไขด้วยการตั้งสตินะคะ ควบคุมตัวเองให้ได้ ก่อนที่จะเกิดปัญหาใหญ่โต จนเดือดร้อนถึงชีวิต หรือว่าเกิดความเสียหายด้านการงานและครอบครัวค่ะ มาการงานต่อเลยค่ะ สัปดาห์นี้ในบางคน <coughs> ขออภัยค่ะ ก็จะบ้าในการทำงาน <laughs> เรียกว่าบ้าเลยนะคะ บ้างาน ทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ และต้องการไปสู่เป้าหมายเพียงอย่างเดียว จึงต้องระวังการถูกหลอกนะคะ หรือทำงานหนักเกินกำลัง ส่วนงานเด่นจะเป็นงานออกสีเทาๆหน่อย งานไม่ เช่นงานกลางคืน บาร์ คาราโอเกะ ร้านเหล้า การพนัน ร้านเกม หรือบ่อนคาสิโนอย่างนี้นะคะ ส่วน หรือว่าปล่อยเงินกู้อย่างนี้ค่ะ ขายหวยอย่างนี้นะคะ ส่วนการเงินคนวันอังคารเป็นช่วงมีเงินมากค่ะ ได้มาแบบ ไม่ค่อยตรงไปตรงมาเท่าไหร่ เป็นเงินจากการเสี่ยงการพนัน หรือจากการกู้ยืมได้มามากค่ะ การใช้จ่ายก็มาก เพราะคุณใช้จ่ายตามใจตัวเองด้วยค่ะ ยังไงก็ขอให้มีสติในเรื่องการเงินจะดีที่สุดค่ะ มาความรักสำหรับคนโสดคนม่าย คุณจะพบรัก แบบรักซ่อนเร้นนะคะ ทั้งหญิงและชาย เกิดจากความหลงไหล ส่วนตัวค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ในบางคู่อาจมีการหึงหวงคู่ของตน รักแบบยึดติดผูกมัด จนทำให้เกิดปัญหา ความเครียดแล้วก็ความอึดอัด แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจ แล้วก็ขอให้สติ ไม่ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วง ขอให้หยุดคิดนิดนึงค่ะ แล้วก็มองโลกตามความเป็นจริง ทำความเข้าใจ อะไรที่ผิดปกติไป ตอนนี้เราอาจอยู่ในอาการลุ่มหลงอะไรบางอย่าง ก็ถอยกลับมาตั้งสตินะคะ แล้วคุณก็จะผ่าน สิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่